สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่หนองลี ว่าง ว่างบ่มีงานเฮ็ดเนาะ มาเยี่ยม ค่อนข้างมืด มื้อนี้มาบ้านสวน บ้านสวนอันหมู่เนาะ นี่เนาะ บ้านเนาะ อยู่ในสวนเนาะ เพิ่นปลูกอันผัก ปลูกหญ้าเนาะ ปลูกกล้วยไม้ประดับ มีพริก มีตำลึง ยานางเนาะ มีครบเบิดทุกอย่างเนาะ บ้านเพิ่น เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งรอบๆ เนาะ ว่าเพิ่นปลูกหยังแหน่ มีหยังแหน่เนาะ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง อันนี้เป็นจำพวกไม้ประดับเนาะ หว่านลายเนาะ บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ หว่าน ต้นอันไม้ด่างก็หลายเนาะ อยากได้ก็ติดต่อมาโลด ต้นจักต้นอัน จักเขาเอิ้นต้นหยังอันนี้วะ ด่างแฮงเนาะ ด่างขาวเนาะ เป็นขาวก็มีนะ หลายเนาะ นี่เนาะ กำลังเตรียมเพาะชำใหม่ ทางนี้กะ โอ้โถ เหลือกินก็ขายเนาะ อันคาวทอง เอิ้นคาวทองเนาะ อันนี้บ่แม่นอยู่บ้านนอกเด้อ คืออยู่กรุงเทพฯ เด้อนี่เนาะ นี่ก็ผักแพวเด้อนี่เนาะ นี่เนาะ ตัดไปใหม่เนาะ อันนี้ต้นกะเพราเนาะ อันนี้เป็นผักตำนิน ตำลึงเนาะ นี่เนาะ หลายแฮงเนาะ หลายอย่างเนาะ นี่เป็นพริกเนาะ ต้นพริกเนาะ พริกกำลังงามเลยเนาะ <coughs> เป็นคือเครือนี่คือยานางเนาะ นี่เนาะ กล้วยไม้ ต้นอันบ่ฮู้ชื่อเนาะ บ่าวไก่ก็บ่มีความรู้ทางด้านไม้ประดับล่ะ บ่ค่อยฮู้เนาะ อันนี้ก็เป็นสวน อันนี้ก็เป็นคลองเนาะ คลองน้ำ จักเอิ้นคลองหยังเนาะ <coughs> เวลานี้เวลาน้ำลงเนาะ <coughs> ประตูน้ำ โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลายังโตใหญ่เนาะ ໂຕໃຫຍ່ຂະໜາດ ບໍ່ເຫັນນຳເນາະ ມັນມືດ <coughs> ເນາະ. ນ້ຳລົງເນາະ ຊ່ວງນ້ຳລົງເນາະ ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້ຍ ລົ້ມພໍດີ. ຄັກໄດ໋ ບ້ານສວນນີ້ກໍໄດ້. ນີ້ກໍເປັນຄອງ ທາງໃນສວນ ຍ່າງມາເລື້ອຍໆເນາະ. ນີ້ເນາະ ເປັນຕົ້ນກ້ວຍ ນີ້ມັນກ້ວຍຕານີ. ພີ້ ນີ້ກໍໄດ້ ເປົາໂທ້ ນ້ອງເອີຍ <coughs> ທຳຊິໃສ່ລາບໃສ່ກ້ອຍ ຜັກແພວເນາະ ເປັນປ່າເປັນດົງເນາະ ງາມກະເດາະ ງາມແຮງເນາະ. ຊິມາເລາະເບິ່ງໃນຄອງ ມັນມີຫຍັງຄອງນະ. ເອົ້າ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນຫຍັງ? ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າຜັກກູດບໍ່ ຫຼືວ່າແມ່ນຫຍັງວະ? ແມ່ນຫຍັງ? ຜັກຫຍັງເອີ້ນ? ອ່ອນໆເນາະ ລຳອວບໆ ງາມໆເລີຍເນາະ ເນາະ. ຮູ້ກັນ ບໍ່ໄກກໍບໍ່ຮູ້ ກິນໄດ້ບໍ່ເນາະ? <coughs> ອັນນີ້ຄອງນ້ຳເນາະ. ໂອ້ ເພິ່ນກຳລັງຫົດສວນເພິ່ນຢູ່ເນາະ. ໄປຫາເພິ່ນກ່ອນ ຫາຫົວໜ້າທັກທາຍສະບາຍດີ. ມາບ້ານເພິ່ນເດ້. ໂອ້ ຄືຂະຫຍັນແທ້. ປ້າ ໃຊ້ໂມບາຍສອງເຄື່ອງ. ໂອ້ ນີ້ກໍມີເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຂະຫຍັນແຮງນະ. ໂອ້ ສະບາຍດີຫົວໜ້າ.
ໂອ້ ສະບາຍດີທ່ານ ສະບາຍດີ.
ໂອ້ຍ ຂະຫຍັນແຮງຂະໜາດ. ຫົວໜ້າສົມຈິດ ທ່ານຢອງອີກຊື່ໜຶ່ງກະ ເພິ່ນຂະຫຍັນເດ້ລູກ. ເພິ່ນຊວນມາຫຼິ້ນບ້ານເພິ່ນ ກໍເລີຍ ບ່າວໄກ່ກໍເລີຍຖືໂອກາດມາເນາະ. ເພິ່ນຊວນຫຼາຍເທື່ອແລ້ວບໍ່ໄດ້ມານະ ຖືໂອກາດມາແລ້ວເນາະ. ນ້ຳນີ້ຫົດມັນກໍງາມນີ້ບໍ?
ນ້ຳມັນນີ້ແຫຼະ
ມັນບໍ່ເຄັມບໍ່ນ້ຳໃນນີ້ຮະ?
เด้ นี่เห็นบ่
แม่นหยังอันนี้ฮะ
ต้นหมากกระสัง
ไสต้นหมากกระสัง
หือ
ไส
นี่เด้
โอ้ นี่เนาะ นี่ กรุงเทพก็มีต้นหมากสัง เพิ่นเอามาปลูก เอามาปลูกบ่นี่นะ
เออ
เอามาแต่ไส
มาแต่ลาวพุ้นแหละเนี่ย
โธ่ เอามาแต่ สปป.ลาวพุ้นนะ แถวบ้านบ่าวไก่เอิ้นต้นหมากสังอันนี้เนาะ
เอาหน่วยมันมาปลูกเอา
มาปลูกเอาเลย หน่วยมาปลูกเอาเลย
เออ
คือปลูกไว้หลายแท้เครื่องนี่ ปลูกไว้หยัง <coughs> ปลูกไว้กินบ่หรือปลูกไว้ขาย
โอ้ ทั้งกินทั้งขายแหละ
ทั้งกินทั้งขายนำ
เหลือกินก็ขาย
เหลือกินก็ขาย
ได้ขายอยู่ตลอดเลย
นี่สะอมเพิ่นเนาะ ผักคะ บ้านบ่าวไก่เอิ้นผักคะ อีกชื่อ ภาษาไทยเอิ้นสะอมเนาะ ใส่ปลาค่อใหญ่ มีปลาค่อใหญ่
บ่แม่นปลาค่อ ปลาน่ะ ปลาอันนี้นะ
ลูกมันขยันเลยเนาะ คลองอันนี้เขาเอิ้นคลองหยังนี่ บ่ คลองสวนพริก โอ้ เวลานี้เวลาน้ำลงเนาะ น้ำเจ้าพระยาก็ลงเนาะ น้ำคลองก็ลงคือกันเนาะ
ปลาสะโดว่ะ ปลาสะโดนี่ตัวบักใหญ่
ในคลองนี่บ่
เออ มาจากบ้านเจ้าน่ะ
มีสะโดอีกพุ้นนะ ย้อนแสง มีต้นกระเดานำอีกเนาะ นู่นเนาะ
เออ ต้นกระเดาหวาน
เออ ต้นกระเดา
หวาน
กระเดาหวานบ่
ปลูกกับต้นสะเดา
ต้นบักใหญ่เนาะ ต้นสะเดา ต้นมะเดื่อ อันนี้เนาะ มีแต่สวนได้เนาะ บ้านสวน
มะเดื่อก็มี
นี่เนาะ มะเดื่อ โอ้
อันนั้นต้นมะนาว
ต้นข่อยก็ใหญ่เนาะ ต้นมะเดื่อ
โอ้ยยังไงของ
สิแตกอยู่บ่หรือบ่แตกเดี๋ยวนี้ฮะ โอ้หว่าน
เสียดายแฮกับปุ๋ยเบิด เสียดายแฮกับปุ๋ยเบิดเลย
เพิ่นสิหว่านแหโชว์ให้เบิ่ง คันมันสายขาดนี่เพิ่นสิลงไปงมเอาเนาะ
เออเจ้าเอ้ย ข้อยก็ว่าคือเจ้าอยู่เด้อ <laughs> ขาดอันนี้แล้วเด้
เออ จักแหผู้ใดเนาะเพิ่นถิ่มไว้นี่เอ้า อันนี้ ลูกน้อยโพดเนาะ ลูกแหนี่เนาะ ต้องลูกใหญ่กว่านี้พอดี ลูกเบอร์3เนาะแหนี่เนาะ บ่ไก่ก็สานแหเป็นกันเนาะแต่เก่าสานแหเนาะ แหระดับนี้ต้องใส่ลูกเบอร์1เนาะ ลูกเบอร์0พอดีค่ะ โชว์ฝีมือว่า เอาเลยเอาเลยสิหว่านให้เบิ่งเนาะ บ่าวยองก็สิหว่านแหให้เบิ่งเนาะ
ยันเกาะงามให้
เอาดูเอาดู จวดโอ้ สุดยอดสุดยอด ปลานี่จะแล่นเข้าในพุ่นละมั้ง เนาะมาลุ้นนำกันสิมีหยัง
บ่ได้ตัดออกเลย
ตำอยู่บ่
โอ้หันปลาขึ้นมาเป็นหมู่ หาว70โตไก่ไปว่านไปเกาะงาไม้โอ้ย
ฮะ เป็นไดบ่าวยอง
อืม
น่ะบ่คือนะยังว่าอยู่เก็บเก็บเก็บ <laughs> กิ่งไม้หลายเนาะพี่น้อง
ขาดตะล่ามเลย
เพราะว่าปลานี่ น้ำมันตื้นเนาะมันสิ เลาะขอบเนาะ
ตัดผมมา เอาไว้นี่วะนี่
โอ้ชวนตัดผมเด้อบัดนี้ เล่น TikTok บ่เป็นบ่าวไก่นะจักเล่นแนวใดมีอยู่ TikTok ก็ได้ TikTok บ่าวไก่ก็ได้
TikTok เอาลง YouTube ก็ได้
เอาลงได้บ่ได้เป็นบ่ได้รู้จักเดะ
ดึงลง YouTube เลย มันเชื่อมต่อกัน YouTube Facebook
อันนี้ อันหยังอันนี้
ใช่เป็นหมากนะ
หมักผักบ่
ฮะ
โอ้หมักผักเนาะแม่นบ่หมักผักบ่หรือหมักนาว
หมากอันนั้น อันน่ะ หยังก็ เครือหมากอันหน่วยส้มๆ หั้นนะๆ
มันยังส้ม
เอาเป็นหน่วยลูกส้มๆ นะ โอ้ย ส่ำหมากแอปเปิ้ล
บ่ฮู้ได้
หมากหยังวะ ลืมแล้ว ชื่อมัน เอามาจากเหนือพุ้นเด้นี่
อันนี้ได
เออ เครือมันนี่
บ่ฮู้คือกันเนาะ คล้ายๆ
ว่าจะเอา เดี๋ยวขี่รถมาจะพ่อรู้สึกว่าอยู่
เอ้ รถประจำ
ประจำตำแหน่ง
ส่วนตัวเด้
เออ